สวัสดีค่ะ นามัสเต พบกับครูเกลือนะคะ จากเพจสติกุศลโยคะค่ะ วันนี้เกลือจะมาชวนทุกคนนะคะ ฝึกเทคนิคการหายใจนะคะ ในแบบโยคะที่มีชื่อว่า Pranayama นั่นเองค่ะ ภาษาไทยนะคะ หลายคนก็จะรู้จักในชื่อของการฝึกปราณค่ะ คำว่า Pranayama นะคะ ประกอบด้วย สองคำด้วยกันค่ะ ก็คือปราณะกับอายัมค่ะ คำว่าปราณะนะคะ หมายถึง life force หรือว่า vital force ค่ะ ภาษาไทยก็จะแปลง่ายๆว่าเป็นพลังงานชีวิตนั่นเองค่ะ ส่วนคำว่าอายัมนะคะ หมายถึงการยืดต่อหรือว่าขยายออกไปค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เทคนิคการหายใจที่ดูเหมือนเรียบง่ายที่เกลือจะนำมาแชร์ในวันนี้นะคะ แต่มันจะช่วยให้เราเนี่ยสามารถยืดอายุนะคะ หรือว่าพลังงานชีวิตของเราออกไปได้ค่ะ นั่นก็หมายถึงว่าเราจะมีชีวิตที่มีสุขภาพดีนะคะ มีชีวิตที่ยืนยาวต่อไปได้นั่นเองค่ะ เข้าใจความหมายของคำว่า Pranayama กันแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแชร์เทคนิคง่ายๆ เทคนิคแรกกันเลยนะคะ ที่มีชื่อว่า Prarambhik Pranayama ค่ะ หรือภาษาอังกฤษนะคะ เรียกว่า Preparation of Pranayama นั่นเอง เทคนิคนี้นะคะ มันดีมากๆเลยค่ะ ในการที่จะช่วยเตรียมความพร้อมนะคะ ของร่างกายของลมหายใจของเรา ให้พร้อมสำหรับการดึงพลังงานชีวิต หรือว่าปราณเนี่ยเข้ามาในร่างกายของเราได้นะคะ เวลาที่เราจะฝึกปราณนะคะ เทคนิคอื่นๆเทคนิคนี้เนี่ยก็จะช่วยในการวอร์มอัพหรือว่าอบอุ่นลมหายใจของเรา ให้พร้อมสำหรับการฝึกปราณเทคนิคอื่นๆได้ค่ะ เทคนิคนี้นะคะยังดีสำหรับการที่จะช่วยนะคะ ทำให้การอุดตัน หรือสิ่งกีดขวางที่มีอยู่ในร่างกายไม่ว่าจะเป็นในระบบการไหลเวียนโลหิต หรือว่าระบบการหายใจนะคะ เวลาเราพยายามที่จะสลับรูหายใจ รูจมูกของเรานะคะ แล้วมีอาการตัน มีอาการหายใจไม่ออกด้วยรูจมูกเพียงข้างเดียว เทคนิคนี้เนี่ยจะช่วยให้ทุกอย่างค่อยๆคลี่คลาย ค่อยๆหายใจได้โล่งสะดวกมากยิ่งขึ้นค่ะ ก่อนเราออกกำลังกายนะคะ เรายังต้องมีการวอร์มอัพส่วนต่างๆของร่างกายเลย เมื่อเราจะฝึกปราณ เช่นเดียวกันค่ะ เทคนิคนี้ก็จะช่วยวอร์มอัพลมหายใจของเรานั่นเองค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เรามาเริ่มต้นฝึก Prarambhik หรือว่า Preparation of Pranayama กันค่ะ เริ่มต้นนะคะ การฝึกปราณ เราจะนั่งในท่าไหนก็ได้นะคะ นั่งให้สบาย ไม่ว่าจะเป็นท่านั่งขัดสมาธิราบ ขัดสมาธิซ้อน ท่าดอกบัว ท่าสิทธาสนะ สุขาสนะ นั่งยังไงก็ได้นะคะ ให้นั่งแล้วสบาย หรือถ้าปวดหัวเข่า งอเข่าไม่ได้ สามารถนั่งบนเก้าอี้ หรือแม้กระทั่งนั่งยืดขาไปข้างหน้าก็ได้ สิ่งสำคัญที่สุดคือ พยายามนั่งให้หลังตรงนะคะ กระดูกสันหลังของเราควรจะตรงค่ะ ถ้านั่งแบบนี้แล้วหลังตรงไม่ไหวนะคะ สามารถหยิบหมอนหยิบบล็อกนะคะ มาหรือผ้าห่มพับก็ได้นะคะ มารองไว้ใต้สะโพก นั่งลงไปแล้วจะทำให้เราสามารถยืดหลังตรงได้สบายมากยิ่งขึ้นค่ะ Prarambhik Pranayama นะคะ ประกอบด้วย สาม ขั้นตอนด้วยกันค่ะ ก็คือการหายใจเข้าและออกอย่างเดียว อ่า เข้าและออกทางรูจมูกข้างเดียว อ่า สมมุติเราเริ่มซ้ายนะคะ เข้าและออกนับเป็น หนึ่ง รอบ อืม ทำข้างซ้ายอย่างเดียวค่ะ สมมุติว่าเรากำหนดไว้ว่า ห้า รอบนะคะ เราจะทำซ้าย ห้า รอบค่ะ อย่าลืมนะ เข้าออกนับเป็น หนึ่ง รอบ เมื่อเสร็จฝั่งซ้ายแล้วเราจะสลับมานะคะ หายใจเข้าและออกทางรูจมูกขวาเพียงอย่างเดียว อีก ห้า รอบ ถ้าเราเริ่ม ห้า รอบทางซ้าย เราก็จะต้องทำ ห้า รอบทางฝั่งขวาด้วยเช่นเดียวกัน จากนั้นสเต็ปที่สามนะคะ ก็คือการหายใจเข้าและออกทางรูจมูกทั้งสองฝั่งแบบธรรมดาสบายๆเลยอีก ห้า รอบด้วยกัน หนึ่ง เซตนะคะ จะประกอบด้วย สาม ขั้นตอน ก็คือฝั่งซ้ายกี่รอบก็แล้วแต่เรานะคะ จากนั้นขั้นตอนที่สองคือฝั่งขวา สุดท้ายแล้วคือ สอง รูจมูกค่ะ อ่า อันนี้ก็คือ หนึ่ง เซตค่ะ ถ้าเรายังมีเวลานะคะ หรือว่าเรายังรู้สึกว่า เอ๊ะ จมูกเรายังตันๆอยู่ ยัง ยังไม่โล่งเลย สามารถทำซ้ำนะคะ เซตที่ สอง สาม สี่ ห้า ได้นะคะ ตามความต้องการเลย หรือถ้าระหว่างที่ฝึกรู้สึกเหนื่อย สามารถพักแล้วก็ทำซ้ำได้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นฝึกกันเลยนะคะ ถ้าเข้าใจตรงนี้แล้ว หรือถ้ายังไม่เข้าใจนะคะ รอดูที่เกลือสาธิตต่อไปก็จะ เห็นภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ โอเค เราจะเริ่มต้นจากการทำมือของเราเป็นมุตราก่อนนะคะ ยกมือขวาขึ้นมาแบบนี้นะคะ จากนั้นเราจะพับนิ้วชี้และนิ้วกลางลงมาค่ะ จะได้แบบนี้นะคะ หันข้างจะตั้งฉากแบบนี้ ไม่ต้องเกร็งนิ้วนางกับนิ้วก้อยขึ้นมาแบบนี้นะคะ นิ้วนางกับนิ้วก้อยนะคะ สบายสบาย ผ่อนสบายสบายแบบนี้ อันนี้เรียกว่ามริกี้มุตรานะคะ เป็นมุตราที่เบสิกที่เราจะใช้สำหรับการฝึกปราณนั่นเอง หรือถ้าใครทำแบบนี้ไม่ได้จริงๆ รู้สึกตึงที่เอ็นนิ้วมากๆเลย สามารถสลับพับนิ้วนางกับนิ้วก้อยแทนได้นะคะ แบบนี้ก็ใช้ได้เช่นเดียวกันค่ะ ประเด็นสำคัญอยู่ที่การปิดรูจมูกเพื่อสลับการหายใจนะคะ เพราะฉะนั้นนิ้วมือเนี่ยเป็นแค่ออปชันค่ะ อ่า แต่สมมุติว่าเราทำเมดิกี้มุตราได้นะคะ เป็นแบบนี้ จากนั้นเราจะพลิกฝ่ามือเข้าหาตัวเองค่ะ ใช้นิ้วโป้งนะคะ ปิดที่รูจมูกขวา เมื่อบอกให้สลับนะคะ เราจะสลับเอานิ้วนางมาปิดรูจมูกซ้ายแบบนี้ค่ะ อ่า เมื่อทำซ้ายแล้วขวาแล้วเราก็วางมือไว้ที่หัวเข่าเพื่อที่จะหายใจเข้าทางรูจมูกสองข้างนะคะ ก็จะได้หนึ่งเซตค่ะอ่ะ เดี๋ยวเราลองมาฝึกกันเลยนะคะ มริกิมุตราเหมือนเดิมนะคะ พลิกฝ่ามือเข้าหาตัวเอง เอานิ้วโป้งปิดรูจมูกขวา สมมุติเราจะทำห้ารอบละกันนะคะอ่า ปิดขวานะคะ หายใจเข้าทางซ้าย ออกซ้าย นับเป็นหนึ่งนะคะ เข้าซ้าย ออก สอง เข้าซ้าย ออกสบายยาวๆ สาม เข้าซ้าย และหายใจออก สี่ เข้าทางซ้าย หายใจออกซ้าย ห้า จากนั้นสลับเอานิ้วนางปิดรูจมูกซ้าย แล้วเปิดขวาค่ะ หายใจเข้าขวา
Breeze came from the sea.
ออกขวา หนึ่ง
Nighttime dances,
เข้าขวา
pills,
ออกขวา
sex under the tree.
สอง เข้า
All in all, it was my fault.
ออกสบายยาว
Don't you see I'm feeling?
ๆสาม หายใจเข้าขวา
But he believes in
และออกขวา
gold.
สี่ เข้าขวา และออก
I don't mind.
ห้า ลดมือขวาวางไว้ที่หัวเข่านะคะ เข้าและออกทางรูจมูกสองข้างอีกห้ารอบค่ะ หนึ่ง จะหลับตาก็ได้นะคะ หายใจเข้า
Don't love me anymore.
และออก สอง เข้า
Will you answer if I ask?
ออก สาม เข้า
Really wanna go?
และออก
You're always flowers in
สี่ รอบสุดท้ายเข้า และออก ห้า อันนี้คือจบหนึ่งเซตนะคะ ซ้ายห้าขวาห้าเข้าและออกด้วยสองข้างอีกห้า ถ้าเราจะทำรอบที่สองต่อนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ เมริกี้มุตรา แล้วก็ปิดรูจมูกขวานะคะ ทำฝั่งซ้าย จากนั้นปิดซ้ายเปิดขวา ทำฝั่งขวา จากนั้นก็สองข้างนะคะ ถ้าเรารู้สึกว่าห้ามันน้อยไปนะคะ เราสามารถทำข้างละสิบ สิบ แล้วก็สิบได้เช่นเดียวกันนะคะ ลองสังเกตร่างกายตัวเองดูนะคะ ระหว่างที่ฝึก ถ้าไม่ไหวสามารถหยุดพักได้ตลอดเวลาเลยนะคะ และเราจะไม่ฝืนนะคะ จะไม่พยายาม แบบนี้เด็ดขาดนะคะ มันจะเป็นการฝืนลมหายใจมากจนเกินไปค่ะ ให้หายใจเข้าสบาย หายใจออกยาวๆ ให้สบายเช่นเดียวกันนะคะ เริ่มจากปิดขวาก่อนนะคะ แล้วทำฝั่งซ้ายก่อน จะดีที่สุดเพื่อเป็นการปรับอุณหภูมิพลังงานภายในนะคะ แต่ถ้าเรารู้สึกว่า ฝั่งซ้ายตันเหลือเกิน ถ้าปิดขวาแล้วทำซ้ายก่อนมันตันมากนะคะ เราสามารถเริ่มจากขวาก่อนได้ค่ะ มันเป็นเพียงแค่การวอร์มอัพนะคะ เราอนุโลมได้นะคะ ให้ทำฝั่งขวาก่อน นะคะ เริ่มขวาก่อนก็ได้มาซ้ายแล้วก็สองข้างนะคะ ทำแบบนี้ค่ะ สักประมาณ สามถึงห้ารอบนะคะ หรือเท่าที่มีเวลาจนร่างกายของเราพร้อมแล้ว ลมหายใจของเราอบอุ่นเพียงพอแล้ว เราก็จะไปที่เทคนิคต่อไปกันนะคะ ซึ่งเกลือจะมานำเสนอในคลิปต่อไป เทคนิคที่มีชื่อว่านาดิโชดานนะคะ ซึ่งจะดีท็อกระบบในร่างกายของเราได้ดีมากๆเลยนะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะเข้าใจเทคนิคในการฝึก Pranayama ที่มีชื่อว่า Prarambhik นะคะ หรือว่า Preparation of Pranayama นะคะ หวังว่าจะเคลียร์แล้วก็ลองนำไปปฏิบัติกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ Namaste.
Nighttime dances colored pills.